นะ
ลุงเต๋าวินเทจนะครับ
ง่วงนอนแล้ว
น้องๆเลยกินเองเลย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ้ย
ขอบคุณมากหลานหลาน
นี่ไม่รักใครทั้งนั้น
หลาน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 
อย่ามานั่งดู
หลานหลานมาชื่นชม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก
อยากกินฟอง
ขอบใจมากขอบใจมากทุกคนทุกคนขอบใจมากขอบใจมาก
อยากกินฟองกินเอา กินเลยกินเลย
ลุยกันเลยลุยกันเลย หยิบจับได้ตามสบาย
ใคร เอาปวดท้องไม่ใช่เหรอ
อู้
ใช่ เดี๋ยวโดนต่อย
สามทุ่มครึ่งน้องๆยังมาใน คุณลุงเต๋าดีใจมากนะ
สามทุ่มครึ่งไง
ดีใจมากสุดๆ
พี่คนได้
มันมีที่ไหนวะ
พี่คนได้เลย
มา
หยิบไปหยิบไป
แถมเบียร์
นี่ไงนี่ก็ฟิตอยู่
และอีกอย่าง
พี่ตูนพี่ต้าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายลูกค้าหน่อย
มากินเบียร์เสือกไม่เอาเสื้ออีก
พี่ต้า
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
นี่เดี๋ยวกูให้มึงตัวนี้แหละ
ได้ตังค์ไงได้ตังค์ก็มามาซื้อนี่
ไม่ใช่สมมติว่าเพื่อนบอกว่า
เอาแถมหนึ่งเนี่ย
กินไปก่อนนะคะป้า
บ๊ายบายลุงหน่อยดิ บ๊ายบายลุงหน่อยดิ
สี่ตัวละ
ป้าเจ๊งนะเว้ยป้าเจ๊งนะ
ปลาสี่ตัวละ
เฮ้ยพี่ผมยังไม่ได้เลือกสักตัวเลยนะเว้ย
เนี่ยเนี่ยฟิก
ไม่เลือกสิลูก
เนี่ยเลือกแล้วฟิกเชื่อกู
อ๋อ
ก็ไม่เลือกไงลูกหนูก็เลือก
สี่ตัว
เรื่องอะไรครับ
โอ้โห
ราวนี้เหรอ
กระเป๋า ไม่มีตังค์
หนูเอาราวไหนลูก
แม่กระเป๋าเป็นไงทำไมลูกนี่ว่าพกกระเป๋าตังค์ไม่มีตังค์
สามตัวร้อยร้อยสาม เนื้อละ
อะไรเลย
เนื้อราวไหน
เรานี่ครับ
สามตัวร้อยอันนี้ ร้อยสามสิบห้าอ่าร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบอ้าว
นี่เจมาเองครับ
แถมให้อีกหนึ่งตัว
เอเอ
<laughs> นี่ตามคำขอ
วันจันทร์ไปเปล่า
เลือกไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไปดิ
ป้าเลือกให้เพราะป้ารัก
ไปดิ
เอาเอาน้องอยากเลือกให้น้องเลือกปล่อยไปน้องให้เลือกน้องไป
เออให้น้องเลือกไป
ดี
จัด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 
พรุ่งนี้โรงเรียน
ไปเนี่ย
เลือกไปเลยจัดจัด สามตัวเลือกเองอีกหนึ่ง
เฮ้ยพี่ผมขอเลือกด้วย
ไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทย
อ่ะ
มีที่นี่ครับลุงเต๋า สามทุ่มยังมาน้องๆ
ร้อยสาม
พี่ต้าพี่ตูน <laughs> ลงมา
ร้อย
นี่บ๊ายบาย
ไม่อยากได้ตัวนี้ว่ะ
เอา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 
อ่ะร้อยสามสิบโอเคไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแถมให้
เนี่ยตัวนี้
อันนี้อันนี้สามสิบห้า
น่ารักน่ารักน่ารักทุกคนน่ารักครับทุกคนน่ารักครับ
หรือแถม
ก็ที่แขน
โอเคลูกไม่เป็นไร
แต่นั้นลูกคอไม่ฟินอ่ะ
เออใส่ได้
ไม่เป็นไร
ใส่ได้
เสื้อพวกนี้ไม่มียืดลูก ไม่มียืดและไม่มีสีตกการันตีได้
แล้วถ้าผมยืดแล้วถ้าผมยืดเองอ่ะ
พี่ตูนบ๊ายบาย
ยืดเองแล้วไปฉีกขาดไปโลดกินเบียร์ไปอีก
ยกมือสองนิ้ว
ไม่ลองดูสองตัวร้อยเหรอผม
ว่าแก้วนี้หมดอ่ะเหมือนกัน
เออ
ไม่เอาอยากได้ตัวนี้
ไม่
กูว่าคอเป็นมีอยู่ที่บ้าน
เชื่อไหม
ปาม
ของ ยู เอส แท้คอไม่ยืดลูกไม่ยืดสีไม่ตกอ้าวนี่เชื่อป้านี่ป้าล่ะ
หนึ่ง
นี่ป้าใส่ผ้าห้าสิบนะ ถ้าบาง
เอาเอาดิ
จับเลือกได้เนี่ย ตัวนี้ขายแปดร้อยเอาว่าถอดให้เลย
ไปช่วยแล้วกัน
เดี๋ยว
เนี่ยอันนี้แปดร้อยไหมถอดให้เลยโชว์ เอา
แปดร้อยอ่ะ
แปดร้อยถอนให้
ผมไม่กินครับ
เฮ้ยของแปลกหาดูยาก
ร้อยโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ในห้างไม่ได้
เฮ้ย เนี่ยถ่ายรูปลูกค้าหน่อย
นี่มาแล้ววิดีโอเดี๋ยวพรุ่งนี้วิดีโอ live show เจอกัน
พี่ชอบอ่ะไม่ชอบเสียงไม่ชอบเสียง
นี่ เฮ้ยแนะนำโอ
เฮ้ยมึงโปอย่าเพิ่ง้กินดิอย่าเพิ่งกินโปก่อน
ยไม่ชอบ ไอ้พวกไม่ชอบนี่เกือบหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วครับ
เออไปกินของเขาทำไมอ่ะ
เออเบลมึงยังไงอะ
ตังไม่แบ่ง
ตกไง
อะไรเสียนั่งอยู่ไม่เกี่ยว
โอ้โห
เสียไม่เกี่ยวนะ
ไม่อยู่พรุ่งนี้มาป่ะเนี่ย
อันนี้ ดีมากดีมากวันวันวันเปิดร้าน
ป้า
มา
วันเปิดร้านเราดีมาก
ผมมา ครับผมติดตามผมมา
อิ่มจังตังอยู่โคกับเบลอ่ะ
เศร้า
อิ่มจังตังอยู่โคอ่ะ
ดีมากดีมาก
ป้าป้าเศร้าป้าเศร้า
สำหรับพี่เบลเมาจังตังอยู่ครบ
ป้าเศร้านะ ทุกอย่างแท้หมดแต่
เดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนมาให้
อันนี้ขอสามร้อยนะเสื้อโบเสื้ออะไรแต่การันตีได้ว่า
ครับผม ตลาด
แท้หมด และอย่างป้าได้มาจากไอ้ที่ว่า ลูกนี้มา ยู เอส แท้หมดเลย เอาจริง
ถามเลยถาม
เฮ้ยผมเคยผมใครเคยเปิดเพลงนี้ปะเลิฟลินดา
ๆทำไมป้าขายถูกไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องไปเช่าที่
นี่ลุย
ใครใครเคย
ก็และ
เท่
เปิดวะ
อย่าง
มากเท่มาก
ไอ้คิงไอ้คิงเปิดไอ้คิงไงไอ้คิงไงชอบเปิด
ลุงเขาชอบ ลุงเขาชอบ ลุงเต๋าเขาชอบ
โอ้ใส่นี่เป็นกระโปรงได้นะ
สามร้อยเอาดิ
ไม่ต้องใส่กางเกง
เสียเสีย
เสียเสียนั่งเสียนั่ง
เออเอาเปล่า
ตัวนี้น่าจับตัวนี้น่าจับตัวที่มีหลอดไฟน่าจับ
ถ้าหนูเอานะป้าขายห้าร้อย
จับเลยจับเลย
ถ้าพ่อหนูนะ จริงถ้าใจรักเอาเก็บเงินมาซื้อ
แล้วผมอ่ะแล้วผมอ่ะ
โอ้เสีย เสีย ดื่มไปเลยลูกเสีย
ไอ้พี่คุณแม่เลย
โอ้โหแม่อะไร
ได้แล้วแล้วแล้วผมขายเท่าไหร่อ่ะ
อะไรเก่งเลยนะ ครับแต่ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ครับไม่เรียนเลยครับ
โอ้ยเนาะ
พี่เองครับนอนอยู่บ้านครับผม
เฮ้ย
สบายเนาะ
กลับบ้านแล้วมึงอ่ะ
พวกเสียก็สบาย
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเจอกันนะ
ครับผมครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีทีมงานสวัสดีทีมงานครับ
เรียบ
สวัสดีครับสวัสดีครับทีมงาน
อิ่มตังเนาะ
ครับ
เปิดยันกี่โมงครับ
เอ้ยมึงขาย
วันวันนี้วันพิเศษก็ดึกหน่อย แต่ปกติก็ทั้งวัน
ก็ประมาณ ก็จะเกิดเกิดตอนสองไม่เกินสามทุ่ม
เช้ายันเย็นถึง
ที่มึงมาป่ะ เกิดไม่เกินสามทุ่ม
เสียเสียสามทุ่ม
อะไร ไม่ถือ
นี่แต่ไม่ผิดหวังของป้าป้าไม่หลอกลวงใครได้เดี๋ยวหนูอยู่ไม่ต้องไป
อืมได้ได้ถ้าถ้ามีมาเปิดตลอดได้เอา เอาใจลูกค้า
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยขายผมเท่าไหร่
ตัวไหน
ไหน ไหน
เสียเสียเฮีย
ไหน
เสียเสียก็
ไหนเสีย
ตอนนี้
เสีย
เสียไปดูดิเสีย
สามสิบบาทไม่มีไอ้เฮีย เมื่อเอาริมนู้นอ่ะริมสุดอ่ะ
เราจะ
ริมสุดกีตาร์ขายเลย
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห
กูเอาใจกูจะซื้อเอาเหรอ
กีตาร์ขายเลย
ป้าตั้งสี่ร้อย
นะ
จะซื้อเท่าไหร่เอาบอกมา
จะเอาเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
ห้าสิบพอแล้ว
เอาละ
เหมือนที่ดูถูกเหมือนที่ดูถูกเสื้อเขาอะ
เบลตอนนี้สามร้อย
ไม่เป็นไรอันนี้ที่
เอาสามร้อยจับไปเลยตอนนี้สามร้อยจับไปเลย
ถ้า
สามร้อยจับไปเลย
ด้วยหน้ากู
ที่ตัวนี้ อ่ะอ่ะให้
มาแค่นี้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเก็บแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดจะเอาเก็บไป
วันนี้วันเปิดร้านจับจับไปเลยสามร้อยได้
เพิ่งเปิด
พี่ต้องทำให้เห็นโสด
ได้ครับ
ไอ้ที่เพิ่งเปิดน่ะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าเราเราเราเล่นมาเยอะแล้วไงเราก็เลยมา
เปิดที่บ้าน ขออยู่บ้าน
บ้านเราเราก็เลยแบบมาตั้งคำถามแต่คำถามเราเอาตังแบบว่าเสื้อก็จับได้ในหมู่บ้านเราก็ไม่อยากให้ใครมาว่าเฮ้ยแม่งเสื้อหาเลยว่ามือสองแถมของไม่ดีแต่นี่หนูได้ของดีลูกไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ป้าก็ใส่อย่างนี้ จริง
อยากซื้อตัวที่ลุงเต๋าใส่ก็ได้นะ
ผ้าห้าสิบ แต่จริงๆถ้าถ้าจะเอาผ้าห้าสิบบอกป้านะผ้า
ไปลูกสาวชื่ออะไรครับ
ลุงเต๋า
ลุงเต๋าครับ
ไม่ใช่
พ่อเขาถามเฟซพ่อ
ไม่ใช่เอกเต๋านะเขาถามชื่อเฟซ
ฮะ ชื่อเฟซ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกให้มาคราวหน้าเดี๋ยวแจกให้เป็นเป็นแผ่นเลยนะ
เออ
เพราะลุงเต๋าตัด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 สติกเกอร์ไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวลุงเต๋าตัดสติกเกอร์
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ป้าทำให้ มีอะไรโดนใจน่ะพรุ่งนี้มาตอนเช้าก็ได้หนูมาเลือกเอา
เราจะอยากได้ธง
เอาธงอาป้าขายให้สองพัน
อู้ เอาธงไปเลยสองพัน
อะไรอะไรสองพันครับ
ใครไม่รู้จัก
อะไรทงลง
มาเนี่ยไม่มาดูธง
ไม่ไม่ไม่ใช่สกรีนนะธงอ่ะธงปักนะครับธงปักธงปักของของอเมริกาแท้
ธงปากมาดูเม็ด มาดูเม็ดมาดูเม็ดนะเดี๋ยวให้ดู
ไปจับผ้าได้เลยไปจับผ้าได้เลย
ไอ้มิกเลอะเทอะอะไรเงี้ย
กูมีตังค์ซื้ออะไรเนี่ยน้ำหน้ากูมีตังค์ซื้อธง
มาป้าให้สองพัน
เฮ้ยหมา เฮ้ย
อืมติงลี่ติงลี่ติงลี่
พี่กูนะมึง
ไม่ไม่จับจับรูปดาวก่อนจับรูปดาวก่อนมันจะเป็นมันเป็นการปัก
กับรูปดาวเลยครับ
จับรูปดาวได้
ดาวมันอยู่ข้างบนเนี่ยครับ
มาตีแม่งเลย
ไม่มันจะมีไอ้ไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ไอ้อะไรนะจ้าไอ้ตัว
ไอ้ปลายผ้าปลายผ้าปลายผ้า
เฮ้ยมิกแล้วมึงซื้อแล้วมึงจะไป
ประดับห้อง
โอ้ พวกมึงอ่ะไม่เป็นแผลที่
เอาเลยเดี๋ยว
พ่อปล่อยเขาไปเขาจะกลับแล้ว
อ๋อ
นะ
เอาไว้ไว้พรุ่งนี้เจอกันนะ
ครับผม
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันวันไหนครับ
เฮ้ย พรุ่งนี้นะป้า แปดโมงเก้าโมง
เปิดแปดโมงเก้าโมง
เปิดตั้งแต่ตีห้ามาแล้ว
เปิดแต่ตีห้าไม่รู้ครับ
ไม่ได้ตื่นหรอก บ๊ายบาย
ยังไม่ตื่นเลยครับ
เออกลับบ้านดีๆเข้าบ้านดี
เกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลยครับ
ๆเข้าบ้านดีๆเด้อ
เข้าบ้านไม่ดีครับ บ้านตอนนี้ไม่ดีเลยครับ
ครับผม
ระยะโตเมื่อกี้นี่ โอ้มาดอกสุดท้ายวะ กำลังสินอนพอดี
แล้วที่เด็กน้อยอ่ะเราก็ต้อง
ฮะ อืม
ฮะ ว่า
สาวขายเท่าไหร่ครับ
อัน อันนั้นอันนั้นพูดผิดหูป้าละพูดผิดหูละ พูดผิดหูละไม่เอาละงั้นอ่ะ
<laughs> อ่าสุดยอดสุดยอดพอพอพอ โอ้โหวันนี้ประทับใจมากนะครับสำหรับวินเทจลุงเต๋า มีน้องๆมาอุดหนุนเซตใหญ่หนึ่งราวครับ ยกไปหนึ่งราวครับ แล้วก็ยกไปทั้งไอ้ใต้ธง อเมริกาอีก โอ้โหน้องๆใจถึงมากยกไปทั้งเซตเลย พี่ตูนพี่ต้าและเจ๊ เจ๊เขาก็ดีใจวันนี้
เด็กเด็กเนี่ยมันเป็นคนที่ใส่ซื่อมาถึงก็
จับไปเลย
เอาเลยเอาเลยแถมมาอีก โอ้
สามตัวยังแถมอีกหนึ่งนะครับไม่มีที่ไหนในโลกบ๊ายบายบ๊ายบายเจ๊เจ๊บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายลูกค้าหน่อยเจ๊
ร้อยบาท
โอเคสวัสดีครับ ลุงเต๋า